สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอสอนการใช้งานฟังก์ชัน Data Table ใน Microsoft Excel นะครับ Excel ที่ใช้อยู่เป็นเวอร์ชัน สองพันสาม แต่การใช้งานในเวอร์ชัน สองพันเจ็ด หรือ สองพันสิบ เนี่ย ก็ไม่แตกต่างกันออกไปเท่าไหร่นัก การใช้งาน Data Table เนี่ยจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมีการใช้สูตรในการคำนวณใน Excel ซึ่งสูตรเนี่ยมีตัวแปรที่เราต้องการเปลี่ยนค่าตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ตัวแปร แล้วก็สามารถใช้ Data Table เนี่ยในการสร้าง Sensitivity Analysis ได้ โดยเปลี่ยนแปลงตัวแปร สอง ตัวแปร โจทย์ที่จะมาแสดงเนี่ยครับก็เป็นโจทย์ง่ายๆ คือเราขายของ หนึ่ง ชิ้น โดยมี input สอง ตัวก็คือราคาต้นทุน และกำไรที่ต้องการหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ในช่องสีฟ้านี้นะครับ แล้วก็มี output ผลที่เราต้องการเป็นช่องสีส้ม คือราคาขาย โจทย์ก็ง่ายๆคือมีราคาต้นทุน หนึ่งพัน บาท กำไรที่ต้องการ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาขายก็คือ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรนี้ได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่เมื่อเราต้องการจะดูว่าในแต่ละกำไรที่ต้องการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวแปรไปเนี่ยตั้งแต่ สิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุติว่าเรามีตารางนี้กำไรที่ต้องการ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาขายแต่ละเปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ใช้งานฟังก์ชัน Data Table เนี่ยเราก็ต้องลองเปลี่ยนกำไรที่ต้องการ สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาขายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เรา copy มา paste value นี่นะฮะ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสองร้อย copy มา paste value ที่นี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ copy ราคาขายมา paste value กำไรต้องการ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ copy หนึ่งพันสี่ร้อย มา paste value ที่ตาราง เราก็จะได้ตารางครบถ้วน แต่จะเห็นว่าเราต้องทำการคำนวณถึง สี่ ครั้ง โดยเปลี่ยนแปลงตัวกำไรที่ต้องการช่องนี้ถึง สี่ ครั้ง สมมุติว่าตารางนี้ยาวไป ยาวมากขึ้น เราต้องทำจำนวนมากขึ้น นี่ทั้งหมด สิบหก ครั้ง เราก็ต้องทำ สิบหก ครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ Excel เนี่ยมีฟังก์ชันที่จะช่วยงานเราคือ Data Table ลบสิ่งที่เรา Copy ไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่เราทำอย่างแรกเนี่ยในการใช้งาน Data Table เนี่ยคือเราสร้างตารางนี้ขึ้นมา แต่หัวของตารางเนี่ยเราเว้นไว้เป็นช่องสีส้มนี้ ช่องสีส้มนี้เราต้องไปลิงก์กับ Output ที่เราต้องการ ซึ่งกำหนดเป็นสูตรไว้ ให้เท่ากับเซลล์ ซี ห้า นี้นะครับ ไม่ต้องสนใจว่าเราจะกำหนดตัวแปร หนึ่ง สอง ไว้ว่าอะไร เสร็จแล้วให้เราไฮไลท์ตั้งแต่หัวตารางตรงนี้ หัวตารางไม่ไม่นับตรง label ตรงนี้นะครับ แต่ว่านับตั้งแต่บรรทัดที่มีการลิงก์ไปกับช่อง output นี้ กับคอลัมน์ที่มีการใส่ตัวแปรที่มีค่าเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนี้ ซึ่งคอลัมน์นี้ที่เป็น input เราเนี่ยต้องอยู่ทางด้านซ้ายของ Table เสมอ เมื่อเราไฮไลท์ตามนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ไปที่ Data แล้วก็ Table ก็จะมีช่องให้เราใส่ ตัวแปรที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ย จะเรียกว่า column input cell column input cell คือตัวไหน เราต้องการลิงก์ตัวนี้ไปที่เซลล์ ซี สาม คือ input cell คือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ คือตัวเปอร์เซ็นต์กำไรที่ต้องการ กดโอเค จะเห็นว่า Excel ทำการคำนวณให้เราเลย สูตรจะเป็น Table ซึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ทีนี้เมื่อมีการใช้งานช่วยในการคำนวณหลาย ๆ ครั้งหรือ repeat calculation แล้วเนี่ย เราสามารถมาคำนวณ sensitivity analysis ได้ โดยด้วยโจทย์เดิมนะครับ เรามาตารางที่ สอง ก็จะมีราคาต้นทุนเป็นตัวแปร กับกำไรที่ต้องการเป็นตัวแปร สอง ตัว ที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงค่าไปเรื่อย ๆ แล้วเราต้องการจะดูว่าตัวราคาขายเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงจากราคาต้นทุน หรือกำไรที่ต้องการอย่างไหนมากกว่ากัน เราจะเห็นว่าตารางนี้ผมได้สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมีช่องสีส้มเหมือนเดิม ช่องสีส้มนี้จะเป็นหัวที่ติดกับราคาต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงไปกับเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการตรงนี้ เราเอาไปลิงก์กับตัวช่อง output ที่เราสร้างไว้ตัวเซลล์ ซี ห้า แล้วเราก็ไฮไลท์ตั้งแต่ช่องหัวมุมนี้ มาทางตารางอย่างนี้นะครับ โดยไม่ต้องรวมตัว label นี้เข้าไปด้วย เหมือนเดิมเราไปที่ Data Table ทีนี้ไปที่ row input cell row input cell เนี่ยเราต้องกำหนดเป็นราคาต้นทุน เราก็ต้องไปที่ input ที่เราเปลี่ยนแปลงค่า คือตัว ซี สอง column input cell คือกำไรที่เราต้องการหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ เราไปที่ ซี สาม กดโอเค จะเห็นว่า Excel ก็จะเติมตารางให้เราทั้งตารางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปรับ format ให้เหมือนกัน เรียบร้อย ข้อควรระวังของการใช้งาน Data Table นะครับ คือเมื่อมีการใช้งาน Data Table เนี่ยจะมีสูตร Excel ซึ่งสมมติว่าเราตั้ง Excel ไว้เป็น Auto Calculation แล้วเนี่ย เมื่อเราเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในสูตรนี้ เช่นเราเปลี่ยนแปลง สูตรนี้นะฮะ คูณ สอง สมมติ จะเห็นว่า Table เนี้ย ทั้งและ Table นี้ด้วยเนี่ย ที่เราทำ Data Table ไว้เนี่ย จะอัปเดตอัตโนมัติ ในกรณีที่มีการคำนวณที่ซับซ้อนมาก การคำนวณแต่ละครั้งเนี่ยกินเวลาเป็นหลักหลายวินาทีหรือหลักนาทีเนี่ย เมื่อเราใช้งานฟังก์ชัน Data Table แล้วเนี่ย ทุกครั้งของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย Data Table จะถูกอัปเดตใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะเสียเวลามาก เราอาจจะต้องไปตั้งค่า Excel ให้เป็น Manual Calculation แทนที่จะเป็น Auto Calculation นะครับ ซึ่งจะสอนในบทเรียนอื่นๆนะครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตาม ExcelBear ครับ